สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์ ทุกวันจันทร์ สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้คณะครูและบุคลากรสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ร่วมกิจกรรมเข้าแถวเคารพธงชาติ เพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ โดยการเข้าแถวเคารพธงชาติ ร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ ยืนสงบนิ่งหนึ่งนาที ณ หน้าเสาธงสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ พร้อมคณะครูและบุคลากร เข้าร่วมทำบุญตักบาตรถวายราชสักการะ ถวายพานพุ่ม จุดเทียนชัยถวายพระพร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี โดยมีนายธนเดชพันธา นายอำเภอกุสุมาลย์เป็นประธาน ณ หอประชุมอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ พร้อมคณะครูและบุคลากร ร่วมกันพัฒนาทำความสะอาดกิจกรรม ห้า ส ปัดกวาดใบไม้กิ่งไม้และความสะอาดภายนอกอาคารสำนักงาน ณ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้คณะครูศูนย์การเรียนรู้ จัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมแสงทองส่องธรรมนำชีวิต ณ วัดพลธาราม ตำบลกุสุมาลย์ และวัดโพชัย ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ โดยมีพระครูจันทรกิจจานุกูล เจ้าอาวาสวัดพลธาราม เป็นพระวิทยากร วันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนครครั้งที่ ห้า ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชาญชัยพลกองเสียงผู้อำนวยการสำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในที่ประชุม พร้อมทั้งแสดงความยินดีกับข้าราชการครูที่ย้ายมายังสถานศึกษาในสังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดสกลนคร ณ ห้องประชุมกาญจนภิเษกหนองทุ่งมน อำเภอเจริญศิลป์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบถึงสิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสาวลัคนาตุนี ครูศูนย์การเรียนรู้ และนางสาววราพรลอยพิลาครูสรชบ้านบอน จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำขนมต้ม และการทำขนมถั่วแปบ ณ บ้านบอน หมู่ สาม ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสองถึงสิบสี่ มิถุนายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสุวัฒนาตรีพาสและนายวรเชษฐ์ลมจันทร์อินครูศูนย์การเรียนรู้ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการสานตะกร้าจากเส้นพลาสติก ณ บ้านโนนคำ หมู่ สิบ ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางกิติมาชาตพรมครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมเป็นเกียรติในพิธีมอบอุปกรณ์ทางการแพทย์ และมอบทุนยากไร้ ตามโครงการพัฒนาชีวิตเนื่องในโอกาสเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สภานายิกาสภากาชาดไทย ในโอกาสเฉลิมพระชนมพรรษา เก้าสิบสาม พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีนายชูศักดิ์รู้ยิ่งผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน ณ หอประชุมอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางแก่นจันทร์ขันทีเท้า บรรณรักษ์ นางสุวัฒนาตรีพาสและนายวรเชษฐ์ลมจันทร์อินครูศูนย์การเรียนรู้ ร่วมจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมการอ่านเพื่อพัฒนาทักษะการเรียนรู้ สู่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก และส่งเสริมให้เด็กเกิดนิสัยรักการอ่าน ณ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านโพนทอง ตำบลโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ ได้ร่วมเป็นเกียรติในกิจกรรมคัดสรรพัฒนาชุมชนดีเด่น ประเภทหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง อยู่เย็นเป็นสุข รอบตัดสิน พร้อมบุคลากร ได้นำผู้เรียนที่ประกอบอาชีพจากการจัดการเรียนการสอน ได้นำผลิตภัณฑ์มาร่วมจัดนิทรรศการในครั้งนี้ ณ บ้านบอนหมู่ สาม ตำบลนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสุวัฒนาตรีพาสและนายวรเชษฐ์ลมจันทร์อินครูศูนย์การเรียนรู้ จัดโครงการพัฒนาทักษะวิชาการเพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาพื้นฐาน โดยมีนางสาวสุรังคนางอินทมาศ ครูโรงเรียนไพศาลวิทยา สอนวิชาวิทยาศาสตร์ ณ สรชวัดกลางวิทยา บ้านโพธิไพศาล อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสาวปานีนาพงศ์ครูศูนย์การเรียนรู้ จัดโครงการศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มสนใจไม่เกิน สามสิบ ชั่วโมง หลักสูตรการทำแหนมหมู ณ บ้านโนนสะอาด หมู่ เจ็ด ตำบลกุสุมาลย์ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางสุวัฒนาตรีพาดครูศูนย์การเรียนรู้ และบุคลากร จัดโครงการค่ายวิทยาศาสตร์ โดยแบ่งฐานการเรียนรู้ สี่ ฐาน ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ โดยนางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ เข้าร่วมการประชุมผู้บริหารกลุ่มส่งเสริมการเรียนรู้ผ่านซูมคลาวด์มีตติ้ง ณ ห้องประชุมโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานสกรประจำจังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวอัญชลีแผนบุตรครู รักษาการตำแหน่งผู้อำนวยการสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ มอบหมายให้นางกิตติมาชาตพงศ์ครูศูนย์การเรียนรู้ และบุคลากร จัดโครงการแข่งขันทักษะวิชาการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีกิจกรรมประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ ตอบปัญหาทักษะวิชาการ และประกวดร้องเพลง โดยเชิญนายประสงค์เนืองทอง นางสาวอรพันธ์สร้างนอก และนางสาวอัญชลีแผนบุตร เป็นคณะกรรมการการประกวด ณ ห้องประชุมสกรระดับอำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร